ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ ทาง Facebook แล้วก็ทางเพจรถแมคโครบังคับนะครับ วันนี้ผมร้าน APK RC Thailand นะครับ ก็ จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ รีโมทคอนโทรลที่ ใช้กับรถแมคโครบังคับระบบไฮดรอลิกนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาเจาะ ลึกในเรื่องของ รีโมทคอนโทรล ค่าย เอฟ อาร์ Sky นะครับ หรือ Free Sky นะครับ หรือจะเรียกว่า เอฟ อาร์ Sky ก็ได้นะครับ เอ่อ เราก็จะมาพูดกันนะครับว่า รีโมทรุ่นนี้มัน มีข้อดียังไงบ้าง มีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ทำไมผมถึงเลือกใช้ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่ที่ร้านเนี่ยก็จะเป็น ยี่ห้อนี้เกือบทั้งหมดนะครับ ก็โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยเรา มาดู ลำดับรุ่นนะครับ เรียงตาม ราคาของรีโมทนะครับ โดยเริ่มต้นจากมุมบน ซ้ายมือมุมบนนะครับ ก็จะเป็นตัวที่มีราคาถูกที่สุด นะครับ เป็นของ เอฟ อาร์ Sky เหมือนกัน ไล่จนมาถึงมุมขวามือล่างตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นที่มีราคาแพงที่สุดที่ผมใช้นะครับ คำว่าราคาถูกที่สุดกับแพงที่สุดเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เป็นราคาถูกที่สุดหรือแพงที่สุดที่ ค่าย เอฟ อาร์ Sky ผลิตออกมานะครับ เขายังมีตัวที่ถูกกว่านั้นอีกนะครับ แล้วก็ยังมีตัวที่แพงกว่าตัวนี้ ตัว ขวามือล่างนะครับ ก็ยังมีที่ราคาสูงและต่ำกว่านี้นะครับ แต่ว่าใน ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น รุ่นที่ เพื่อนๆได้เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยนะครับ ตัว เริ่มต้นเลยตัวบนนะครับ ราคาแค่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ส่วน ตัวที่สอง ตัวที่สาม สี่ ห้า หก ก็ราคาก็ ไล่เรียงลำดับขึ้นมานะครับ จนถึงตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีราคาอยู่ที่ หมื่นกลางๆนะครับ ทีนี้ในรีโมทของ เอฟ อาร์ Sky เนี่ยมันจะมี เรียกว่ามีเฟิร์มแวร์อยู่สองตัวนะครับ ก็คือ OpenTX กับ Horus นะครับ เฟิร์มแวร์ทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ แยกกันยังไงนะครับ ในรีโมทตั้งแต่ทางตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า ตัวนี้นะครับ ใช้เฟิร์มแวร์ OpenTX ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Horus นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว เอ็กซ์ สิบสอง เอส ที่เป็น Horus เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถามว่า Horus กับ OpenTX เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆนึกถึงรีโมทพวก Futaba หรือ Radiolink นะครับเฟิร์มแวร์ Horus เนี่ยก็จะคล้ายๆกับหน้าตาของเมนูหรือฟังก์ชันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว Futaba หรือ Open หรือ Radiolink หรือ FlySky อะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเฟิร์มแวร์พร้อมใช้นะครับ ถ้าผมเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบเป็นเป็นบ้านสักหนึ่งหลังที่เรากำลังจะย้ายเข้าไปอยู่นะครับ ที่กำลังจะเป็นบ้านของเราเนี่ย ตัวเฟิร์มแวร์ Horus เนี่ยก็เหมือนบ้านที่มีประตูหน้าต่าง มีหลังคา มีโครงสร้าง มีเขาเรียกว่าพร้อมเข้าอยู่แล้ว เหลือแค่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะครับ แค่นั้น เรียกว่าเราไม่ต้องไปยุ่งยากกับการ setting นะครับ ส่วนในตระกูล OpenTX ที่เหลืออยู่ ห้า ตัวตรงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ มันก็จะเหมือนกับบ้านหนึ่งหลังที่เราอยากอยากจะได้นะครับ แต่มีแต่ที่ดินว่างเปล่านะครับ แล้วเราก็ไปวางผังขุดหลุมเสา ตั้งเสาออกแบบออกแบบตัวบ้านเราเองนะครับ แล้วก็ปลูกสร้างขึ้นมาจนเป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับ ก็จะเห็นว่าขั้นตอนในการ setup ของทั้งสองเฟิร์มแวร์เนี่ยนะครับ ตัว OpenTX จะมีความยุ่งยากซับซ้อนในการ setup หรือมีขั้นตอนในการ setup เยอะกว่า เยอะกว่าเฟิร์มแวร์ที่เป็น Horus หรือเอ่อถ้าไปเทียบกับรีโมทของค่ายอื่นก็มีขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อนกว่า Radiolink ยุ่งยากกว่า Futaba ยุ่งยากกว่า FlySky นะครับ ก็ให้เห็นภาพรวมคร่าวๆนะฮะแต่ว่าในความยุ่งยากของการ setup เนี่ย มันมีข้อดีที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งก็คือเอ่อมันสามารถที่จะ Setup ได้ตามใจเรานะครับ สมมุติเราอยากได้บ้านที่มันมีจั่วหน้าบ้าน สักสิบจั่วนะครับ เราก็สามารถที่จะ setup ได้ตามที่เราต้องการตามที่เราจินตนาการนะครับ อันนั้นคือข้อดีของ OpenTX นะครับ ในต่างประเทศเองนะครับ คนที่เล่นตัว Horus เอฟ อาร์ Sky เอ็กซ์ สิบ เอส ตัวนี้นะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่เอารีโมทคอนโทรลตัวนี้ไปแฟลชโปรแกรมของ OpenTX ลงไปในตัวเครื่องนะครับ อาจจะด้วยความชอบในลักษณะของตัวเฟิร์มแวร์ของมันนะครับ นะครับ ก็พอได้เห็นภาพรวมคร่าวๆของตัวรีโมทนะครับ ทีนี้ในส่วนของอาการเลือกใช้รีโมทแต่ละรุ่นนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้รีโมทรุ่นไหนนะครับ มันก็มีปัจจัยในการเลือกอยู่ สองสาม ปัจจัยนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือความชอบของรูปทรง รูปทรงของรีโมทนะครับ ว่าเราชอบรุ่นไหนนะครับ เหมือนเราซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ย เราก็อาจจะมองเรื่องของรูปทรง ว่าเราชอบรุ่นนี้ รุ่นนั้น รุ่นอะไรที่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยถูกใจนะ อย่างผมเองนะครับ รถ รถแมคโครของผมเองเนี่ย ผมก็ใช้รุ่นนี้นะครับ เอฟ อาร์ Sky เอ็กซ์ สิบ เอส นะครับ คือผมมีความรู้สึกชอบในรูปทรงของมันนะครับ หรืออาจจะเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ปัจจัยที่สองก็คือเรื่องของเอ่อทุนนะครับ <laughs> ทุนทรัพย์ว่าเรามีกำลังทรัพย์ขนาดไหนนะครับ ส่วนปัจจัยที่สามก็คือเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับ เรื่องของฮาร์ดแวร์คืออะไร ก็คือเรื่องของเอ่อเรื่องของเอ่อเรื่องของสวิตช์หรือปุ่มหรือสวิตช์ต่างๆนะครับ ที่เราจะเอาไปใช้กับระบบ control ของเราเนี่ยนะครับ ว่าในรุ่นนี้มันพอไหม มันสวิตช์มันพอไหม ปุ่มมันพอไหม มันมี stick ตัวเดินไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้เรื่อง stick ตัวเดินเนี่ย ตัวไหนมันมีไม่มี เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ ก็มีประมาณสามปัจจัยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเจาะลงเรื่องของรายละเอียดของตัว ฮาร์ดแวร์เอาให้ครบเลยนะครับว่ารีโมทรุ่นไหนมีอะไรทำอะไรได้มั่งฮาร์ดแวร์ ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มา ลงรายละเอียดเรื่องของการ setup นะครับ ก็ไล่ดูตั้งแต่ตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ตัว ตัวนี้ตัวราคาถูกเลย ตัวนี้เรียกว่ารุ่น FrSky เอ็กซ์ เก้า Lite นะครับ เอ็กซ์ เก้า เฉยๆนะครับ เอ็กซ์ เก้า Lite เป็นเวอร์ชันสองพันสิบเก้า นะครับ เวอร์ชันสองพันสิบเก้า จะมี scroll ตรงนี้ นะครับ จะมีปุ่ม scroll ตรงนี้ เวอร์ชันสองพันสิบเก้า ตัวนี้นะครับเป็นซอฟต์แวร์ OpenTX อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต เกริ่นเรื่องซอฟต์แวร์ OpenTX อีกนิดนึงนะครับ คือผมทำคลิปสดนะครับ ไม่มีสคริปต์ บางที ตอนอธิบายเนี่ยอาจจะมีข้ามขั้นตอนไปบ้างนะครับ เรื่องของ ซอฟต์แวร์ OpenTX เนี่ยนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ฮะคือเรื่องของซอฟต์แวร์ OpenTX ไม่ว่าจะเป็นรีโมทที่มีราคาถูก เช่นตัวนี้นะครับ หรือมีราคาแพง เช่นตัวนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถูกหรือตัวแพง ทุกตัวเนี่ย ผมตัดตัวนี้ออกไปก่อนนะ ตัว เอ็กซ์ สิบ เอส เพราะว่าเป็น Horus นะครับ ตัวที่เป็น FrSky ที่ใช้เฟิร์มแวร์ OpenTX เนี่ย จะมีคุณลักษณะ ของตัว เฟิร์มแวร์ก็คือ อ ตัวรีโมทคอนโทรลที่เราซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ มันจะมีโมดูล อยู่ในตัวเรียกว่า internal module นะครับ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มโมดูลเพิ่มเข้าไปได้อีก เป็น external module นะครับ โดยปกติแล้ว internal module เนี่ยเราสามารถที่จะ connect กับ receive ได้ถึง สิบหก channel นะครับ connect receive ได้ถึง สิบหก channel นะครับ ซึ่งนั่น หมายความว่า ใน สิบหก channel เนี่ยเราสามารถใช้งานได้อย่างอิสระโดยที่ไม่ต้องใช้ receive แยก สอง ตัวนะครับ ถามว่าแล้วมันดียังไงนะครับยี่ห้ออื่นก็ทำได้ Futaba ก็ทำได้นะครับ มันดียังไงก็คือ receive ของ FrSky เนี่ยราคาไม่สูงนะครับ ราคาไม่แพง นั่นคือข้อดีของมันนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ตัวราคาถูกตัวละ สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็สามารถ Connect Receive ได้ สิบหก Channel เหมือนกันด้วย Internal Module เพียงตัวเดียวนะครับ นั่นคือจุดเด่นของมัน นะครับ ส่วนเรื่องอ่า Connect ยังไงรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมมาลงให้อีกทีหนึ่งการเลือกใช้ Receive หรืออะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ก็มาลงรายละเอียดสักนิดนึงนะครับ ตัว FrSky เอ็กซ์ เก้า Lite ตัวนี้ ข้อดีของมันคือราคามันถูกนะครับ มันสามารถ setup ซอฟต์แวร์ได้เท่ากับ ตัวแพงๆ อย่างนี้นะครับ setup ได้เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นช่อง mix ไม่ว่าจะเป็นอะไรทำได้เหมือนกันหมด แต่ข้อเสียของมันคือ มันไม่มี stick ด้านข้าง ตัวปรับ trim ด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นในการเล่นกับรถแมคโครเนี่ยมันก็อาจจะไม่ ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันยังสามารถ set up เหมือนตัวราคาแพงได้ ในตัวราคาแพงถ้าใครติดตามคลิปที่ผมลงใน YouTube เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีโหมด การเดินอีกหนึ่งโหมดก็คือ เปลี่ยนมาเดินที่ stick ด้านหน้านะครับ รุ่นเล็กก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็น OpenTX ตัวต่อมานะครับ ราคาอาจจะสูงขึ้นมาสักนิดนึง รูปทรงมันก็จะคล้ายๆกับตัว เอ็กซ์ สิบ เอส นะครับ ตัวนี้ก็คือ เอฟ อาร์ Sky คิว เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ คิว เอ็กซ์ เจ็ด รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ คิว เอ็กซ์ เจ็ด ก็จะเป็นรีโมทอีกรุ่นหนึ่งที่ ไม่มี stick ด้านข้าง นะครับ ไม่มีตัวปรับ trim ด้านข้าง นะครับ นั่นคือข้อเสียของมัน แต่ว่าตัวฮาร์ดแวร์มันก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ มี volume อยู่ข้างหน้า สอง ปุ่ม ตัวถัดมานะครับ เป็น เอ็กซ์ เก้า ดี Plus เอ็กซ์ เก้า ดี Plus นะครับ เอ็กซ์ เก้า ดี Plus ตัวนี้เป็นเวอร์ชันเก่า เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดู สอง ตัวเลย ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ เก้า ดี Plus สองพันสิบเก้า นะครับ จุดที่ต่างกันก็คือ ตัว scroll ด้านขวามือตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่า ตัวเก่าเนี่ยจะ ใช้กับ แบต สามเซลล์นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่จะเป็นแบตสองเซลล์นะครับ ตัว เอฟ อาร์ Sky เอ็กซ์ เก้า ดี Plus ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือเป็นตัว สองพันสิบเก้า เนี่ย ก็จะมี ปุ่ม trim ตรงนี้มาให้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอา ปุ่มตรงนี้นะครับ ไปใช้กับ การควบคุมการเดิน track รถแมคโครนะครับ นั่นคือฮาร์ดแวร์ที่มันเพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้ แต่ข้อเสียมันก็อย่างที่บอกนะครับราคามันสูงขึ้น อ่ะ ตัวต่อมา ตัวนี้เป็น เอฟ อาร์ Sky เอ็กซ์ เก้า ดี Plus เอส อี นะครับ สองพันสิบเก้า ตัวนี้ จริงๆ ถ้าดูผิวเผินนะครับ ก็ จะเหมือนกันเลยนะครับ รูปทรงเหมือนกัน แตกต่างกันที่ หน้ากากนะครับ หน้ากากเป็นคาร์บอน แล้วก็ตัว คันโยกตรงนี้ gimbal ตรงนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียม เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการเข้า center นะครับ แล้วก็ตัวหาง stick ตัวนี้นะครับ ออกแบบมาให้ให้ติดมือมากนะครับ แตะนิ้วมือลงไปนะค่อนข้างติดมือเลย นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้บอกไว้ทาง เทคนิคหรือไม่ได้มองเห็น ถือมองไม่เห็นด้วยด้วยด้วยตานะครับ ก็คือเรื่องของ เฟิร์มแวร์นะครับ เท่าที่ผมลอง setup ตัว ตัวธรรมดากับตัว เอส อี ตัวนี้นะครับ ตัว เอส อี จะ setup จริงๆ ซอฟต์แวร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ตัว เอส อี เนี่ย setup ง่ายกว่า ง่ายยังไงก็คือ ตัว เอ็กซ์ เก้า ดี Plus สองพันสิบเก้า เฟิร์มแวร์เวลาเซตแล้วชอบเด้งนะครับ ชอบมีปัญหาเรื่อง เฟิร์มแวร์มันมันเด้ง มันมันเซตแล้วมันไม่จำค่านะครับ นั่นคือปัญหาของรุ่นนี้ แต่พอเซตได้แล้วผ่านแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ แต่ตัวนี้เซตครั้งเดียวผ่านนะครับ ตัวสุดท้าย นะครับ ตัวนี้เป็น Horus ตามที่ผมแจ้งไปตั้งแต่ทีแรกว่า Horus เนี่ยให้เรานึกถึง เราอยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งก็คือเป็นบ้านที่พร้อมเข้าอยู่นะครับ แล้วก็เราแค่เข้าไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ จัดเรียง ทาสีอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เรียกว่า ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่ข้อเสียของมันก็คือ มัน ไม่ยืดหยุ่นนะครับคำว่ายืดหยุ่นหมายถึงถ้าเราต้องการ อยากให้ประตูบ้านตรงเนี้ยมันขยับไปอีกนิดนึง มันกว้างอีกนิดนึง มันก็อาจจะทำไม่ได้นะครับ นอกจากว่าเราจะไป ลง เฟิร์มแวร์ OpenTX นะครับ ก็โอเคครับ เอาคร่าวๆสำหรับเรื่องรีโมทนะครับในคลิปนี้ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมา เจาะรายละเอียดเรื่องของ เฟิร์มแวร์ของ OpenTX นะครับ คืออาจจะมีเพื่อนๆนะครับที่ที่กำลังมองรีโมทรุ่นนี้อยู่นะครับ อยากจะใช้รีโมทรุ่นนี้แต่ยังลังเลใจว่าเอ๊ะรีโมทที่มีราคาแพงเนี่ยมันจะมีข้อดียังไง มันจะคุ้มไหมกับการ ซื้อรีโมทแพงๆสักหนึ่งตัว หรือเราควรจะเลือกซื้อ Radio Link หรือเราจะเลือกซื้อ Futaba นะครับ คือผมมาทำคลิปนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะผมก็ไม่ได้มาอวย รีโมทยี่ห้อไหนนะครับ แต่ เราแชร์ข้อมูลในฐานะผู้ใช้นะครับ ในฐานะ ที่เรามีประสบการณ์กับรีโมทรุ่นนี้นะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ